ของขวัญของขวัญ
ของขวัญของขวัญครับผม
ขวัญขวัญขวัญ
ฮะ
ขวัญ พอขวาน
ขวัญขวัญ
ขวัญ
ปากเป็นรูปตัวตัววีโอ้ตัวตัวโอขวัญ
ขุน
ฮะ
ขวัญ
ขวัญ
ขวัญ พอเหอะพี่
ของขวัญ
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 ต่อนี่นี่ต่อ
เค้กหรือเปล่า
เค้กหรือเปล่า อ๋อนั่นไง
โอ้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณสำหรับขนมมากนะครับ ขอบคุณแม่ลุงมากครับผมเนี่ยมีสองก้อนเลยเนี่ย
สองก้อนอ่า
นี่ ได้ไหม
หมดยังอ่ะ
โอ้นี่มีมีอีกมีอีกนึกว่ามีแค่นี้
พี่หมี
ชาดาดันเอา
เอาออกก่อนไหม
เอาออกก่อนกันนะครับ ทำไมห่อมาเยอะจังเนี่ย
แกะเลยมีคัตเตอร์ไหม นั่นไงกรรไกรอยู่ข้างๆ
ได้ครับ ไม่ได้แกงใช่ไหมเนี่ย
เอาของขวัญ Happy Birthday
เปิดออกมา งูออกมาเหมือนเดิมเลยผม
นั่นไงกรรไกร ฉีกเลยฉีกเลย เปิดดีๆเด้อ
ฮะ
เปิดดีๆเด้อ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอา
อย่ามือสั่น
มือสั่น
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
วันนึกว่าหนาว
<laughs>
โอ้ขนม
Happy Birthday นะ
ขอบคุณมากครับผม
ไหนดูซิ ไปยังอยากลุ้นเลยอ่ะ ไปอยากรู้เลยอะดูไปสิ
เฮ้ย
พี่อยากรู้ reaction ของน้องว่าเวลาเจอเป็นไง
อ่าขนมครับผม
ดีใจไหม
โอ้ดีใจมากแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับเอ่อเขาเรียกอะไร
มะขามจี๊ดจ๊าด
มะขามจี๊ดจ๊าดนะครับผมจากแม่ลุงนะครับผมขอบคุณแม่ลุงมากนะครับที่ส่งอของขวัญวันเกิดมาให้นะครับผมก็ขอให้แม่ลุง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมมีความสุขมากๆครับไปเจอกันครับ
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ของจริง
อันนี้อะไร
นี่แหละ
ของแม่ลุงเหรอ
ของ ใช่อันนี้อันนี้ฝากไว้ก่อนอันนี้คือของขวัญนะวันนี้ได้หลายชิ้นแล้วนะ
อ๋อ โอ้ ได้หลายชิ้นเลยครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณขอบคุณแม่ลุงมากนะครับผมโอ้โหสำหรับ
เอาบ่มีหางเดียวคืออุ่นวะ
ดอกไม้สวยๆจากแม่ลุงนะครับผมก็ขอให้แม่ลุง มีความสุขมากๆครับผมไว้เจอกันครับ
อ่ะ ยกเลย เดี๋ยวพี่จับตะกร้าให้
อะไร
ยกอ่าดึงเงินออกเลย
พี่ดาวตะกร้ากลับ
อ๋อ
เอ้าทำไมมีแต่ซองเปล่า
ดึงออกมาอีก
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
เออ
ดูสิมันจะเปลี่ยนสีไหม ร้องเพลงให้มันเปลี่ยนสีดิ
ก็สมควรแล้วที่ไอ้ต้องเจ็บหัวใจ
หมด
นี่ไงมันเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีแล้วครับผมที่เทียมหน่อยและเฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ย
มีทองด้วยเหรอใช่ทองจริงหรือเปล่าเนี่ย
ทองจริง
ทองจริงเหรอเฮ้ย
ออฟหอมเพลงเดียวออฟออฟหอมเพลงเนี่ยหอมเพลง
แม่นว่าน้องคิดฮอดหรือว่าน้องอยากเห็น
โอ้โห
ไอ้
เผื่อเผื่อจะได้ทองเหรอ
ทองเท่าไหร่เนี่ย
บาทห้าสิบเดี๋ยวเอาการ์ดให้ดูนะ
โอ้ มือดูมือผมสั่น
มือสั่น
<laughs>
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
ตื่นเต้น
ให้พี่เขาแกะให้ ดึงเลย
โอ้
ของฟิตเนส
ใช่ดึงเลย คนแก่ก็มือสั่น
โอ้โหขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณแม่ลุงมากนะครับโอ้วันนี้มี
อ่า ให้
ทั้งดอกไม้สวยๆแล้วก็ มีขนมแล้วก็มีทองให้ด้วยครับผม
เงินสามพันนะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
อันนี้ทองบาทห้าสิบเดี๋ยวเอาใบให้ดู
ผมเอ่อ ตื้นตันมากไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ ขอบคุณแม่ลุงมากขอให้แม่ลุงอ่า มีกิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นให้ได้เยอะกว่าที่ให้ผมมาในวันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณแม่ลุงอีกทีครับขอบคุณที่รักและเอ็นดูมาตลอดครับ
นี่นะพี่พี่ซื้อตรงบิ๊กซีเผื่อหนูจะอะไรยังไงก็
ก็
บิ๊กซีใกล้ๆนี่อันนี้ใบรับประกันเด้อ
อ๋อ ครับผมโอ้ขอบคุณแม่ลุงมากครับผมผมครับ
ครับ ไห่ไห่เสยเอาไปน้องร้องไห้
เอ้ย
น้องร้องไห้จริงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณแม่ลุงมากครับ
พี่ไปน้องขาดพระ
ใจ
น้องขาดพระ
ดีใจมากเลย
เอาร้องไห้ขาดพระออฟน้อง
น้องขาดพระ
ขาดพระ
ได้สร้อยนะขาด